สวยมากพี่เหมือนนั่งรถเบนซ์เหมือนนั่งรถซีดานที่แบบโอ้โหระดับ สี่ห้า ล้านอ่ะ <laughs> เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะพี่ปี สิบหก แต่ได้ปุ่ม push start Toyota Altis หนึ่งจุดหก G รถหรูกับราคาที่ประหยัด สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกับน้องเนเน่อีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้จะพามารีวิวรถหรูที่ราคาจิบจิบนั่นเองนะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก G คันนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่น แล้วที่สำคัญเป็นปี สองพันสิบหก แต่เป็นปลายปีนะพี่ พอปลายปีปุ๊บ มันจะได้โฉมปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือคันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือโฉม minor change นั่นเองที่เขาเรียกกันแบบภาษาศัพท์ของอันติสนิดนึงนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราพามาดูรถกันเลยดีกว่า นี่โครเมียมพี่ดู ลวดลายของการลากโครเมียมนะคะพี่ โอ้โห สวยอ่ะ ดวงไฟเขาก็มาให้สวยแล้วใสมากๆด้วย กระจังหน้าเนี่ยพี่ เปลี่ยนกระจังหน้ามาเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นปี สองพันสิบหก แท้ๆเนี่ย อันนี้เราได้ปี สองพันสิบหก ก็จริงในราคาที่ประหยัดแล้วยังได้โฉมใหม่อีกด้วย คุ้มโคตรคุ้มเลยนะคะอ่ะ พระเอกหลักของเราจะพูดถึงไม่ได้เลย ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องโชว์ไปก่อนเลยนะพี่ เพราะว่ารถที่นี่เนี่ยสวยทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าตัดต่ออะไรมาแน่นอนนะคะพี่ เม็ดอาร์ตเม็ดเป็นเม็ดเดิมๆ แล้วก็น็อตเป็นน็อตเดิมๆ คานเดิมๆ จากโรงงานแน่นอนก่อนออกรถเนี่ยเราเช็คให้หมดเลยพี่ สามสิบ รายการ ถ่ายน้ำมันเครื่องไปเลยพี่ สองหมื่น กิโลอันนี้ฟรีเลยนะคะพี่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะพี่ โตโยต้าประหยัดน้ำมันน่ะ ข้อดีของ โตโยต้าเขาผลิตมาเพื่อประหยัดน้ำมันแล้วอะไหล่ต่างๆเนี่ยโอแวะไม่ว่าจะเป็นอู่ไหนก็มีอะไหล่ให้เปลี่ยนง่ายๆพี่ซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนนะคะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะพี่ขา ด้านข้างก็เหมือนกันเป็นสีเดิมๆจากโรงงานแน่นอนพี่ตัวนี้เป็นสีบอลแล้วข้อดีของสีบอลเนี่ยรักษาดูแลทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยโลโก้ก็อย่างที่บอก วี วี ที ไอ แปะอยู่นะคะแล้วตัวยางเนี่ยก็เป็นยางล้ออัลลอยเดิมๆจากโรงงานเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบหก นะคะพี่ขานี่สวยมากๆเลยถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากตกแต่งนอกก็ แต่งได้เลยพี่มันสวยเหมือนแคมรี่เลยเอาจริงๆตัวโฉมหน้าเนี้ยไฟเลี้ยวก็ด้านข้างตรงกระจกมองข้างก็ใส่มาให้ด้วยแล้วพี่ดูลวดลายของโครเมียมเนี่ยโอ้โห คาดยาวเลยด้านหน้าประตูด้านหน้าและประตูด้านหลังที่สำคัญ เบ้ามือจับใส่ตกแต่งโครเมียมเพื่อให้ดูหรูหรามาด้วยนะคะตัวนี้เป็นฟิล์มตะกั่วนะพี่เดิมๆจากโรงงานมาในส่วนของด้านหลังก็เหมือนกันนะพี่ด้านหลังก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมที่สามารถมาแกะมางัดมาดูรถได้เลยนะคะนี่ตะเข็บงูของเราตรงเม็ดอาร์ตต่างๆก็เป็นเดิมๆจากโรงงานนั่นก็คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน มาเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักเอ่อน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า หรือว่า อี แปดห้า ได้เลยนะคะ ด้านหลัง โอ้โหเขาตกแต่งโครเมียมมาให้เยอะมากอะ่ะ แล้วสีนี้ด้วยสวย ไฟท้ายด้านหลังก็ใช้งานได้ปกติ ดวงไฟยังสวยส่องสว่างได้ตอนกลางคืนได้ดีมากเลยพี่ โตโยต้ามีแปะครบ สัญลักษณ์ของ โตโยต้าอัลติสก็คือแปะมาให้เลยโลโก้โคโรล่าอัลติสบอกยี่ห้อบอกรุ่นได้หมดเลย หนึ่งจุดหก จี นั่นก็คือตัวท็อปของรุ่นนั่นเองนะคะพี่ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะคะปึ๊บ สำหรับตัวด้านหลังเนี่ยเราสามารถกดเปิดด้วยกุญแจรีโมทได้ด้วยนะพี่ เดี๋ยวเราค่อยสาธิตให้ดูนะคะอ่ะเปิดมาปุ๊บ ห้องเก็บสัมภาระต่างๆเนี่ยกว้างมากๆ ก็คือกระเป๋าเดินทางอ่ะพี่คิดดูประมาณสักสามใบอ่ะแล้วเก็บของได้แบบหืมกว้างจริงๆอ่ะ เหมาะสำหรับอ่ารถครอบครัวครอบครัวได้เลยนะคะยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงประจงประแจมีครบแน่นอนและพี่ดู เนี่ย เป็นซิลิโคนจากโรงงานเม็ดอาร์ตต่างๆมีครบทุกจุดแน่นอนนะคะพี่เพราะฉะนั้นด้านหลังก็ไม่มีชนท้ายมาแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าสำหรับห้องผู้โดยสารด้านในนะคะก็ออกแบบมาให้ลวดลายที่แบบหรูหรานิดนึงนะพี่เพราะว่าเป็นเบาะสีเบจแล้วก็ตัดกับสีดำคาดด้วยสีอ่าเขาเรียกว่าสีเหมือนสีโครเมียมอะนะคะมันจะช่วยให้ดูแบบรถดูหรูดูสปอร์ตแล้วยิ่งเวลาเราเซลฟี่ในรถเนี่ย สวยมากพี่เหมือนนั่งรถเบนซ์เหมือนนั่งรถซีดานที่แบบโอ้โหระดับสี่ห้าล้านอ่ะ <laughs> เอาจริงๆนะคะพวงมาลัยระบบความปลอดภัยมีครบอ่าแล้วก็เครื่องเล่นความบันเทิงต่างๆนะคะ นี่ขึ้นมาได้เลยพี่นี่เป็นเหมือนกับยกจอขึ้นมา จริงๆพี่สวยแล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ สามารถรองรับได้หมดเลยนะคะตัวแอร์ก็อืมเย็นแล้วช่องแอร์เนี่ยมีเยอะมากแล้วพี่ดูนะช่องแอร์เนี่ยทำออกแบบมาเหมือนแอร์ยุโรปอะเอาจริงๆนี่ใบพัดโอ้โห แรงลมเนี่ยดีมากๆเลยพี่แล้วที่สำคัญตัวนี้เป็นรีโมทแบบนี้นะจ๊ะ นี่เลยเป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะพี่ปีสิบหกแต่ได้ปุ่ม push start เห็นไหมว่ามันสุดจริงๆมานั่งในส่วนของตำแหน่งห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะก็สบายเลยแหละกว้างห้องโถงเนี่ยกว้างมากตรงขาก็ไม่ได้ติดเบาะคนด้านหน้าจนเกินไปตรงหัวก็ไม่ได้ติดก็นั่งสบายนะคะประมาณสามคนอ่ะไม่อึดอัดนะแต่ถ้าเกิดว่าสองคนก็คือ นั่งได้เลยแล้วที่สำคัญเนี่ยระบบความปลอดภัยอย่างที่บอกเลยอ่ะเบลก็คือสามอันทีเดียวเลยแล้วหมอนรองคอเนี่ยให้มาสามจุดด้วยกันนะคะพี่เพราะฉะนั้นเลือกคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้รีบติดต่อกลับเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด เบอร์น้องเนนั่นเองนะคะอ่ะตัวนี้ฟังแล้วสเปคชอบไหมคะพี่ ถ้าชอบมากดจองกดไลค์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก แต่ได้โฉมปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่จ๋าโปรโมชั่นต่างๆ มีครบมากมายนะคะ warranty ของเราเนี่ยบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน จัดไปเลย หนึ่ง ปีเต็ม รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ หนึ่ง ปีเต็ม ก่อนออกรถเราเช็คศูนย์เข้าศูนย์ให้เรียบร้อยจ้ะพี่จ๋า เพราะฉะนั้นซื้อรถไปไม่ผิดหวังแน่นอน อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย คอมเมนต์มาด้วยนะคะ อยากได้รถประวัติดี หรือว่าไม่มีประวัติก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยเรื่องรายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันพี่ขาอยากได้รถมือสองดีๆ คิดถึงน้องเนเลยนะคะอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกราบขอบคุณค่ะ